เจริญพร ญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย อาตมาภาพ หลวงพ่อดี พระสุวัสดิ์สุวัฒโน จากวัดป่าพุทธอุทยาน ห้วยใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ หน้าที่ในในเรื่องของอานาปานสติหรือว่าธรรมะแห่งลมหายใจหรือธรรมะเปิดโลกกรรมดานั้น อาศัยลมหายใจเป็นหลักในการชดใช้หนี้กรรมหนี้เวร ทำไมต้องอาศัย ลมหายใจ ลมหายใจสามารถที่จะบำบัด หรือว่ารักษาโรคของเราได้ เพราะลมหายใจ เป็นพลังขับเคลื่อนชีวิต ธรรมะเปิดโลกกรรมดานั้น ใช้หลักธรรมที่พระเจ้าตรัสเอาไว้คือ อานาปานสติ สติปัฏฐานสี่โพชฌงค์เจ็ด ปัญญาวิมุตติหลุดพ้น นี่คือธรรม ที่ธรรมะเปิดโลกกรรมดานนำออกมาใช้เพื่อคลายทุกข์เพื่อบำบัดทุกข์ให้กับบุคคลทั่วไป ทุกข์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นเราต้องปฏิบัติเท่านั้น ที่จะดับลงได้ ด้วยอานาปานสติ เข้าสู่สติปัฏฐานสี่ เข้าสู่โพชฌงค์เจ็ด ทุกข์ทั้งหลายก็จะดับลง
ท่านผู้ชมครับที่ผมยืนอยู่นี้เป็นฐานที่จะสร้างพระมหาเจดีย์ศรีธันดรนะครับซึ่งจะเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจากประเทศศรีลังกาซึ่งจะอัญเชิญมาในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้ครับเพราะฉะนั้นสถานที่แห่งนี้ก็จะเป็นสถานที่ศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่มีพระบรมสารีริกธาตุเป็นสัญลักษณ์ของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและนอกจากนี้แล้วที่ระเบียงที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับก็จะประดิษฐาน พระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์โดยที่มีปรางต่างๆกันเพื่อที่เราจะได้น้อมสักการะและลึกถึงพระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ที่ได้อุบัติได้มาในโลกนี้ทำให้มนุษยโลกได้ไปเกิดในภพในภูมิที่ดีเห็นทางแห่งแจ้งเห็นภพแห่งธรรม อีกอันหนึ่งนะครับที่ท่านเห็นอาณาบริเวณกว้างสุดหูสุดตาอันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นบริเวณที่ เรียกว่าสร้างเป็นเมืองแห่งเมืองมีศีลนะครับเมืองมีศีลเพราะฉะนั้นคนที่จะมาอยู่ที่นี่เนี่ยหลวงพ่อดีได้บอกว่า เมื่อทุกคนรักษาศีลปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทำงานตามดำริขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้เศรษฐกิจพอเพียง แล้วทุกคนก็จะมีความสุข สามสิบเอ็ด ตุลาคมเนี่ยนะครับ เราจะมีการแห่พระบรมสารีริกธาตุจากประเทศศรีลังกาสู่ประเทศไทย อันที่สองจะปลูกต้นหน่อโพพระศรีมหาโพธิ์ซึ่งเป็นหน่อเนื้อโพจากประเทศอินเดีย อันที่สามจะมีการปักธงมหามงคลนะครับ ซึ่งเราเรียกทั้งหมดว่าไตรโลกนาถสามสิ่งที่จะทำให้พระพุทธศาสนาได้สืบต่อยั่งยืนพัฒนาถาวรตลอดไป
ก็เจริญพรสาธุชนคนดีทั้งหลายที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ ที่วัดป่าพุทธยานของเรานั้นที่เราได้ก่อสร้างถาวรวัตถุขึ้นมานี้ก็เพื่อเป็นศูนย์รวมของทั้งสามโลกไม่ว่าจะเป็นเทพเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์หรือว่ามนุษย์ทั้งหลายสัตว์โลกทั้งหลายได้เป็นที่พึ่งพาสำหรับในการปฏิบัติหรือว่าเป็นที่พึ่งอาศัยขณะที่ภัยพิบัติมันกำลังจะเกิดขึ้น ก็อยากฝากสาธุชนคนดีทั้งหลายให้ร่วมกันปฏิบัติธรรมรักษาศีลภาวนา ขั้นสุดท้ายก็อยากฝากพวกท่านทั้งหลายว่า ตอนนี้เรามีพระเจ้าแผ่นดิน ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนทั่วโลก อยากให้ท่านทั้งหลายนั้นได้ปฏิบัติธรรมแล้วก็น้อมบูชาพระองค์เป็นถวายพระพรของพระองค์ให้พระองค์มีพระชนชีพยืนนานอยู่คู่กับพวกเราตลอดกาล ขอเจริญพร